สวัสดีครับ ถึงช่วงเวลา AEC Plus กับเกษมสันต์ ใกล้ถึงวันรัฐธรรมนูญเข้ามาเต็มทีแล้วนะครับ วันนี้รายการมีรายงานพิเศษเกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญให้ชมกัน เชิญครับ
อีกเพียงไม่กี่วันก็จะถึงวันรัฐธรรมนูญของไทยแล้วนะคะ AEC Plus เลยถือโอกาสนี้มาพูดถึงรูปแบบของรัฐธรรมนูญให้คุณผู้ชมได้ฟังกันค่ะ รัฐธรรมนูญถือเป็นกฎหมายแม่บทที่ทุกประเทศทั่วโลกต่างก็บังคับใช้ หากมีกฎหมายใดที่ขัดแย้งกับทางรัฐธรรมนูญแล้ว กฎหมายฉบับนั้นก็จะถือเป็นโมฆะทันที โดยรัฐธรรมนูญสามารถจำแนกได้เป็น2ประเภท แบบแรกคือรัฐธรรมนูญที่เป็นลายลักษณ์อักษร เป็นการกำหนดรูปแบบการปกครอง ตัวบทกฎหมายเขียนเป็นมาตราไว้ในหนังสือเล่มเดียวกันอย่างชัดเจนค่ะ ซึ่งรัฐธรรมนูญแบบลายลักษณ์อักษร ถือเป็นรัฐธรรมนูญที่ประเทศส่วนใหญ่ใช้กัน รวมถึงประเทศไทยและประเทศอื่นๆในอาเซียนด้วยค่ะ รัฐธรรมนูญแบบลายลักษณ์อักษรนี้อย่างนิยมใช้ในประเทศที่เพิ่งได้รับเอกราช หรือเพิ่งเปลี่ยนแปลงการปกครอง เพราะประเทศเหล่านี้ไม่มีจารีตประเพณีที่จะกลายเป็นรัฐธรรมนูญได้ จึงต้องมีการเขียนรัฐธรรมนูญแบบเป็นลายลักษณ์อักษรขึ้นมา รัฐธรรมนูญลายลักษณ์อักษร ฉบับที่เก่าแก่ที่สุด และก็ยังคงใช้อยู่ในปัจจุบัน ก็คือรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา ซึ่งประกาศใช้ในปี 2330 มีอายุถึง 227 ปีเลยทีเดียวนะคะ ส่วนประเภทที่ 2 ก็คือรัฐธรรมนูญแบบจารีตประเพณี เป็นรัฐธรรมนูญที่ไม่มีการเขียนไว้เป็นลายลักษณ์อักษรเลย โดยมีมหาบัตรแมกนาคาตาของประเทศอังกฤษเป็นแม่แบบ และถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลกอีกด้วย ข้อดีของรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรก็คือ จะมีความยืดหยุ่นในการปรับให้เข้ากับสถานการณ์ต่างๆ แต่ก็มีข้อเสียในกรณีที่หากมีผู้ปกครองกลุ่มใดตรากฎหมายใหม่เพื่อลบล้างกฎหมายเดิม ก็จะมีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญเดิมไปโดยทันที แต่เหตุการณ์ดังกล่าวไม่เกิดในประเทศอังกฤษ เพราะว่าพลเมืองประเทศอังกฤษเขามีวัฒนธรรมที่ยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีโดยเคร่งครัดนั่นเองค่ะ นอกจากอังกฤษแล้ว นิวซีแลนด์หนึ่งในประเทศอาเซียนบวก6เองก็ใช้รัฐธรรมนูญแบบไม่เป็นลายลักษณ์อักษรเช่นกันค่ะ รัฐธรรมนูญแต่ละประเทศก็จะมีรูปแบบการปกครองที่ต่างกันออกไป วันพรุ่งนี้จะเล่าให้ฟังว่ารัฐธรรมนูญและรูปแบบการปกครองของแต่ละประเทศในอาเซียนมีหน้าตาเป็นอย่างไรห้ามพลาดนะคะ
ตามที่ตกลงกันไว้เมื่อวานนะคะ ว่าวันนี้จะมาเล่าให้ฟังถึงรัฐธรรมนูญในประเทศ AEC ให้ฟัง เริ่มกันที่ Brunei ที่ปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ Brunei มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญเป็นครั้งแรก ตั้งแต่ปี 2502 ก่อนที่จะมาแก้ไขอีก2ครั้งในปี 2514 และปี 2527 รัฐธรรมนูญฉบับปี 2502 ของ Brunei กำหนดให้สุลต่านเป็นผู้ปกครองรัฐ มีอำนาจสมบูรณ์ โดยมีสภาผู้ช่วย 5 สภา ได้แก่สภาศาสนา สภาที่ปรึกษาหรือองคมนตรี สภารัฐมนตรี สภานิติบัญญัติ และสภาสืบราชบัลลังก์ คอยทำหน้าที่เลือกสุลต่านองค์ใหม่ ต่อมามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในปี 2514 ให้อังกฤษดูแลด้านต่างประเทศ ส่วนกิจการความมั่นคงและการป้องกันประเทศอยู่ในความรับผิดชอบร่วมกันของ Brunei และอังกฤษ เมื่อ Brunei ได้รับเอกราชจากอังกฤษ รัฐธรรมนูญของ Brunei ก็ถูกแก้ไขอีกครั้งในวันที่ 1 มกราคม ปี 2527 กำหนดให้สุลต่านทรงเป็นองค์อธิปัตย์ คือเป็นทั้งประมุข นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นอกจากนี้รัฐธรรมนูญของ Brunei ยังกำหนดให้นายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นชาว Brunei เชื้อสายมาเลโดยกำเนิด และจะต้องเป็นมุสลิมนิกายซุนนีค่ะ ส่วนประเทศ Indonesia มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกในปี 2488 ที่กำหนดให้ Indonesia มีการปกครองในรูปแบบรัฐเดี่ยว มีประธานาธิบดีเป็นประมุขและหัวหน้ารัฐบาล หลังจากนั้นในปี 2492 ฮอลแลนด์ได้คืนอำนาจทางอธิปไตยให้กับ Indonesia Indonesia จึงประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ 2 กำหนดให้ Indonesia มีการปกครองแบบสหพันธรัฐ ต่อจากนั้นเพียง1 ปี Indonesia ก็ได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ 3 ที่กำหนดให้ Indonesia กลับมามีระบบการปกครองแบบรัฐเดี่ยวเหมือนรัฐธรรมนูญฉบับแรก และในปี 2502 ประธานาธิบดี Indonesia ก็ได้ประกาศนำรัฐธรรมนูญฉบับปี 2488 ซึ่งเป็นฉบับแรกกลับมาใช้ใหม่จนถึงปัจจุบัน มาต่อกันที่ Malaysia Malaysia มีรัฐธรรมนูญฉบับแรกเมื่อปี 2500 ปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ การปกครองของ Malaysia เป็นแบบสหพันธรัฐ มีรัฐบาลกลางแห่งสหพันธรัฐ และรัฐบาลของแต่ละรัฐ รวมทั้งสิ้น 13 รัฐ โดยมีประมุขของรัฐเป็นสุลต่าน ในช่วงระหว่างปี 2500 ถึง 2534 Malaysia มีพระราชบัญญัติแก้ไขรัฐธรรมนูญถึง 34 ฉบับ ซึ่งแต่ละฉบับจะมีมาตราและพระราชกำหนดแก้ไขในประเด็นย่อยๆอยู่อีกหลายเรื่องด้วยกัน ได้ฟังเรื่องราวเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญของ Brunei Indonesia และ Malaysia กันไปแล้วนะคะ รัฐธรรมนูญของประเทศที่เหลือจะมาเล่าให้ฟังกันต่อในวันพรุ่งนี้ค่ะ 10 ธันวาคม วันรัฐธรรมนูญ วันนี้ AEC Plus จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญของไทย และของประเทศเพื่อนบ้านให้ฟังกันค่ะ เริ่มที่ประเทศไทย มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย ซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขตั้งแต่วันที่ 24 มิถุนายน 2475 และเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2475 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรสยามฉบับถาวร เพื่อเป็นหลักในการปกครองประเทศให้แก่ประชาชนชาวไทย โดยรัฐธรรมนูญฉบับแรกของไทยมีชื่อว่า พระราชบัญญัติธรรมนูญการปกครองแผ่นดินสยามชั่วคราว พุทธศักราช 2475 ตั้งแต่วันที่ 10 ธันวาคม 2475 จนถึงปัจจุบัน ไทยมีรัฐธรรมนูญมาแล้วทั้งสิ้น 19 ฉบับ รัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้งานสั้นที่สุด คือฉบับที่ 1 ปี 2475 ที่ถูกทำให้เป็นฉบับชั่วคราว มีผลบังคับใช้เพียง 5 เดือน 13 วัน ส่วนรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้นานที่สุด คือฉบับที่ 2 ปี 2475 ใช้นาน 13 ปี 4 เดือน 29 วัน รองลงมาคือฉบับที่ 13 ปี 2521 ใช้นาน 12 ปี 2 เดือน 1 วัน ขณะที่สปป.ลาว ประเทศเพื่อนบ้านของไทย มีรัฐธรรมนูญเพียงฉบับเดียว ใช้มาตั้งแต่ปี 2534 ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้นำแบบอย่างมาจากรัฐธรรมนูญปี 2523 ของ Vietnam กับรัฐธรรมนูญปี 2524 ของกัมพูชา สปป.ลาวเริ่มร่างรัฐธรรมนูญขึ้นตั้งแต่ปี 2532 โดยการลงมติของสภาแห่งชาติชุดที่ 3 และจากการมีส่วนร่วมของประชาชนสปป.ลาว มีวัตถุประสงค์เพื่อให้พี่น้องสปป.ลาว อยู่อย่างเป็นเอกราช และสร้างประชาธิปไตยให้เกิดขึ้น ภายใต้การปกครองของพรรคประชาชนปฏิวัติลาว มาที่ประเทศกัมพูชากันบ้างค่ะ กัมพูชาเคยมีรัฐธรรมนูญมาแล้วทั้งหมด 3 ฉบับ ฉบับแรกในปี 2490 และฉบับที่ 2 ในปี 2515 แต่ต้องถูกยกเลิกไป ภายหลังเขมรแดงเข้ายึดครองประเทศ ต่อมาภายหลังการปลดปล่อยเขมรแดงในปี 2522 กัมพูชาได้ฟื้นฟูประเทศครั้งใหญ่ รวมถึงรัฐธรรมนูญด้วย ว่ากันว่ารัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันต้องใช้งบประมาณกว่า 45,000 ล้านบาทเลยทีเดียว กัมพูชาเริ่มร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นี้ขึ้นในปี 2532 ผ่านความเห็นชอบของสภารัฐธรรมนูญ และประกาศใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 24 กันยายน 2536 ซึ่งกัมพูชาได้ใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2536 นี้มาจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญในประเทศ AEC ยังไม่จบนะคะ พรุ่งนี้มาฟังกันต่อค่ะ
รัฐธรรมนูญคือกฎหมายแม่บทที่ทุกประเทศบังคับใช้ รวมถึงประเทศอาเซียน ในวันนี้จะเล่าถึงรัฐธรรมนูญของ Myanmar Vietnam Philippines และ Singapore ให้ฟังกันค่ะ เริ่มกันที่ Myanmar รัฐธรรมนูญฉบับแรกของ Myanmar เกิดขึ้นในปี 2490 หลังจากอังกฤษประกาศว่าจะให้อิสรภาพแก่ Myanmar โดยมีนายอูนุเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรก ก่อนจะถูกยกเลิกไปในปี 2505 จากการรัฐประหารโดยนายพลเนวิน และประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ 2 ในปี 2517 แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็ถูกยกเลิกอีกครั้ง หลังจากนักศึกษา ประชาชน และพระสงฆ์รวมกันนับล้านคน ได้ออกมาชุมนุมเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย จากรัฐบาลเผด็จการทหารของนายพลเนวิน เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2531 หรือเหตุการณ์ 8888 ต่อมาในยุคสมัยของนายพลตานช่วย Myanmar ก็กลับมามีรัฐธรรมนูญอีกครั้งในปี 2551 ซึ่งถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุด ส่วนประเทศที่ปกครองด้วยระบบสังคมนิยมอย่าง Vietnam ปัจจุบันใช้รัฐธรรมนูญฉบับปี 2535 ที่กำหนดให้พรรคคอมมิวนิสต์เป็นสถาบันทางการเมืองที่มีอำนาจสูงสุด เป็นผู้นำของประชาชนทุกชนชั้น ก่อนหน้านี้ Vietnam มีรัฐธรรมนูญมาแล้ว 4 ฉบับ โดย 2 ฉบับแรกก่อนจะเปลี่ยนรูปแบบการปกครองเป็นสังคมนิยม คือฉบับปี 2489 และ 2502 ส่วนอีก 2 ฉบับหลังจากเปลี่ยนรูปแบบการปกครองเป็นสังคมนิยมในปี 2523 และฉบับที่ 4 คือฉบับปัจจุบัน ฉบับปี 2535 ด้าน Philippines ก็มีรัฐธรรมนูญทั้งหมด 4 ฉบับ ฉบับแรกในปี 2442 ถือเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของเอเชียด้วย หลังจากได้รับเอกราชจากอเมริกาในปี 2478 Philippines ก็ได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ 2 ซึ่งกำหนดให้ Philippines เป็นสาธารณรัฐ มีระบบการปกครองแบบรัฐสภา โดยมีประธานาธิบดีที่ได้รับการเลือกตั้งจากสมาชิกรัฐสภาทำหน้าที่เป็นประมุขของประเทศ และต้องไม่เป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดๆ ต่อมาในปี 2515 ประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสก็ได้ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ขึ้นมาแทนฉบับเดิม ประกาศใช้เมื่อปี 2516 จากนั้นในปี 2529 ประชาชนก็ได้ลุกฮือขับไล่รัฐบาลมาโกสพร้อมทั้งร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่ 4 ก่อนจะประกาศใช้อย่างเป็นทางการในปี 2530 ขณะที่ประเทศ Singapore ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกในปี 2498 ซึ่งขณะนั้น Singapore ยังตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ ต่อมาพรรคกิจประชาที่นำโดยนายลีกวนยู ชนะการเลือกตั้งพร้อมประกาศรัฐธรรมนูญ ฉบับปี 2508 โดยรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถูกแก้ไขมาแล้วถึง 46 ครั้งจนถึงปัจจุบัน แม้ว่ารัฐธรรมนูญของแต่ละประเทศในอาเซียน จะมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งสำคัญที่ทุกประเทศต้องการ ก็คือความสงบสุขของคนในสังคม
นั่นก็เป็นรัฐธรรมนูญนะคะของ10ประเทศที่เหลือเล่าสู่ทางนี้หมดทุกๆตอนแล้วนะคะอาจารย์จะไปรับชมได้ที่แฟนเพจของอาจารย์ด้วย
ครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาทั้ง 3 ตอน
นะคะ ค่ะ
ครบรายละเอียดเรื่องรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับ 10 ประเทศตรงนี้นะครับ ชมได้แล้วก็มีแสดงความเห็นได้
ค่ะ
แล้วก็ถ้ามีคำถามส่งมาเดี๋ยวเราจะแจก DVD ด้วย
ค่ะอยากให้ถามคำถามมาเยอะๆนะคะจะได้ฟังอาจารย์ตอบแล้วก็วิเคราะห์ให้เราฟังค่ะ
ครับ